ให้เราวาดภูเขา ขึ้นมาสองลูกง่ายๆ ขีดโค้งขึ้นมาแบบนี้เลย ขีดเส้นประกบกันเลยนะคะ แล้วก็โค้งมา วาดพระอาทิตย์อยู่ตรงกลาง ขีดเส้นเป็นแสงของดวงอาทิตย์ ตรงนี้เราจะวาดเป็นแม่น้ำนะคะ ขีดลงมาโค้ง ขีดให้สุดเส้น ฝั่งนี้นะคะ ขีดไปฝั่งขวาจนสุดเส้น เราก็จะได้แม่น้ำแบบนี้แล้ว ต่อไปค่ะ ฝั่งนี้เราจะวาดต้นไม้นะ ต้นไม้เราจะวาดใหญ่ๆเลยนะคะ ขีดเป็นรูปตัว วี แล้วก็ขีดลงมา ขีดลงมา วาดใบไม้ค่ะ อยากตามใจชอบได้เลยนะ โค้งขึ้นไป อยากสลับกันนะคะ ขึ้นลงขึ้นลง ตามใจชอบได้เลย อยากสองอยากตรงกลาง ซ้ายขวา เราจะวาดต้นไม้ต้นเล็กๆอีกหนึ่งต้นตรงนี้ อ่า ยังไม่ต้องขีด ลงมานะคะ เอาไว้พื้นที่ไว้สักเล็กน้อย วาดใบไม้ อยากตามใจชอบ ขึ้นลงสลับกันไป อ่า ฝั่งนี้นะคะ เราก็จะวาดใบไม้ขึ้นมาอีก เป็นคล้ายๆเหมือนมีต้นไม้หลายต้น สลับกันไปนะ ตรงไหนที่ว่างๆนะคะ เราก็วาดไปได้เลยค่ะ สลับกันไป ส่วนตรงนี้เราจะวาดเป็นคล้ายๆก้อนหิน นี่นะคะ ก้อนหิน เหมือนไหลเลียงขึ้นไปตรงน้ำตก ก้อนหินเราก็วาดตามจินตนาการได้เลยนะทุกคน อ่า แบบนี้นะคะ ขึ้นไปจนสุดภูเขา ต่อไปค่ะ ฝั่งขวามือ เราก็จะมาวาดต้นไม้เหมือนกันนะคะ ขีดเส้น ต้นไม้ลงมา ใบ วาดอยากตามใจชอบได้เลยค่ะ วาดอีกหนึ่งต้นตรงนี้ เห็นไหมคะว่าเวลาพี่เอ่อเวลาพี่แพนวาดนะคะ ก็จะอยากตามจินตนาการปล่อยให้เอ่ออะไรนะคะ จินตนาการของเรานะคะ ในการหยักใบไม้เนี่ย ไปตามอิสระของมือนะ ไปตามอิสระของมือ ส่วนตรงนี้เราจะขีดนะคะ ขีดเส้นเพื่อทำเป็นแสงเงาอ่า ขีดเส้นลงมาหน่อย นี่ วาดเข้าไปข้างในอีกก็ได้นะคะ ขีดเส้นเล็กน้อยเพื่อเป็นแสงเงาของต้นไม้ใบไม้แล้วเราก็จะมาวาดก้อนหินนะคะ เรียงจากก้อนใหญ่ไปก้อนเล็กเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมนะคะ ส่วนตรง อ่า ตรงที่ว่างเราก็จะวาดเป็นใบไม้โค้งเหมือนเดิมนะ อยากขึ้นมาค่ะ ตรงไหนที่ว่าง ตรงไหนที่ว่างนะคะ เราก็อยากเข้ามาเรื่อยๆนะ ขอขยับอีกนิดหน่อย โอเค ตรงไหนที่ว่างนะคะ เราก็วาด เพื่อจะได้ดูแบบมีต้นไม้หลายต้น ใครที่วาดไม่ทันให้กดหยุดคลิปไว้ก่อนนะ แต่ถ้าใครที่วาดทันก็ไปต่อค่ะ ต่อไปเราจะมาวาด เป็นคล้ายๆนะคะ ใบหญ้า ขีดขึ้นมาแบบนี้นะ ขีดขึ้นไปตามก้อนหินไปเรื่อยๆค่ะ ขีดไปเรื่อยๆ นะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะ ขีดขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ทำปลายแหลมๆ ให้มือของเราเป็นอิสระในการวาดนะคะ แบบนี้ ไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นค่ะ เราจะมาวาดดอกไม้ ขีดขึ้นมา ดอกไม้วาดแบบง่ายๆเลย นี่นะคะ วาดแบบง่ายๆเลยนะ ขีดเส้นวงกลม แล้วก็หยักนะคะ โค้ง เข้าโค้งออกแบบนี้ ฝั่งนี้เหมือนกันเลย วาดเหมือนกันนะคะ ดอกไม้ ขีดขึ้น หมุน โค้งเข้าโค้งออก จะมีเอ่อกลีบดอกหกกลีบบ้าง ห้ากลีบบ้างไม่เป็นไรนะ หรือจะสี่กลีบก็ได้ นี่ ส่วนด้านบนเราจะวาดก้อนเมฆ โค้ง ขีด โค้ง ขีด แล้วเราก็จะขีดเส้นตรง ก็จะได้ก้อนเมฆนะคะ ฝั่งซ้ายมือเหมือนกัน โค้ง โค้งนะคะ แล้วก็ขีดเส้นตรง ส่วนตรงบริเวณน้ำตกตรงนี้ เราจะขีดโค้งเล็กน้อยแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะวาดก้อนหิน ไว้ตรงกลางอีกสัก ก้อนเล็กก้อนใหญ่สลับกันแบบนี้นะ อ่า แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนน้ำไหลนะคะ ขีดเส้นลงมาแบบนี้ สลับกัน เป็นน้ำตกไหลลงมา ส่วนด้านล่างนะคะ เราก็จะวาดเป็นเส้นโค้งของน้ำไหลลงมาเรื่อยๆเหมือนกันแบบนี้นะ อืม วาดเหมือนน้ำกระเด็นขึ้น นี่นะคะ ทำเหมือนน้ำกระเด็น แรงกระแทกของน้ำตกที่กระทบกับก้อนหิน แบบนี้ เออ ให้เราจินตนาการไปได้เลยค่ะทุกคน รูปธรรมชาติของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชอบระบายสีก็สามารถเอาไปวาดตาม แล้วก็ระบายสีตามจินตนาการของตัวเองได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสีไม้สีน้ำสีชอล์กสี marker สีเทียน สีต่างๆที่ตัวเองชอบเอาไประบายตามจินตนาการของตัวเองได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาวาดรูปอะไรก็รอติดตามรับชมได้เลยค่ะ ไว้พบกันใหม่นะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ